สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีชุดสองตัวมาฝากนะคะ โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเลือกตัวที่เน้นๆให้นะคะ ตัวที่สาวออนชอบเนาะสำหรับชุดเน้นในวันนี้นะคะ ก่อนรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชุดเน้นในวันนี้ก็จะมี ตัวที่สาวโอนชอบนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น หกแปด แปดหกนะคะ อันนี้คือกลับให้ด้วยเนาะ แล้วก็ หกสอง สองหกนะคะ สำหรับชุดสามตัว แปดหก สอง ห้าสองหนึ่ง สามหนึ่งสองนะคะพี่น้อง โค้งสุดท้ายเนาะ สำหรับชุดเน้นก็จะมีหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะหกแปดแปดหกแล้วก็หกสองสองหกนะคะสำหรับชุดสามตัว แปดหกสองห้าสองหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่งสองนะคะ พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตรงกับสาวโอนบ้างไหมเนาะสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยในวันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่พี่ เอฟ ซี เนาะถ้าหาซื้อได้นะคะ ถ้าหาซื้อได้เนาะนำไปเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือสาวโอนชอบนะคะ แล้วก็เน้นให้นะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้ออกทั้งล่างทั้งบนแล้วก็สามตัวตรงนะคะ พี่น้องสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้เนาะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลังสี่โมงเรามาเอ่อ มาลุ้นกันเนาะพี่น้อง หลังสามโมงครึ่งเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ชอบตัวไหนแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ ถ้าหาซื้อได้นะคะ ถ้าหาซื้อได้เนาะอาจจะตรงกับหลายๆสำนักแล้วก็เป็นเลขอั้นเนาะพี่น้องแต่ตัวนี้คือสาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้นะคะ คือเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ เอ่อสาวโอนก็ เอ่อมีโชคมีลาภเนาะ ช่วงนี้ก็เลยไปขอพรไอ้ไข่มานะคะ ก็ได้แนวทางเอ่อที่สาวโอนเน้นให้เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีร่ำรวยนะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้นะคะ กราบสวัสดีค่ะ